ต้นเทียนอันสวยงาม จงรุ่งเรือง
ค่ะคุณยายมอบรางวัลก่อนเลยใช่ไหมคะผู้จัดการทีมบอกค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะสุดยอด โอเคค่ะ
เมื่อกี้นี้เป็นสารพันของมาจากเอ่อ
วัดสุวรรณารามบ้านโพนทองค่ะ
บ้านโพนทองบ่จ้ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้มาจากกาฬสินธุ์นะคะ ร้องเอ่อเพลงร้องสรภัญญะเพราะมากเลย เดี๋ยวมาทุกปีป่ะคะ
มาทุกปีเลย
มาทุกปีเลยเนาะ
จ้า
จ้าจ้านี่ก็จะเป็นท่านกำนันของคณะสรภัญญะเมื่อกี้มาจากกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ